สิ่งดีๆที่อยากมอบให้ ไม่ใช่แค่ความสุขใจ แต่พาคุณห่างไกลโรคภัย กับเรา Arokaya Variety
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการ Arokaya Variety ครับ ผมปวิชยาแดงเรือนรับหน้าที่ผู้ดำเนินรายการ คุณผู้ฟังครับ รายการ Arokaya Variety ไม่ได้มีเพียงความบันเทิงเท่านั้น แต่ยังมีสาระดีๆที่จะพาให้คุณผู้ฟังให้ห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆที่อยู่รอบตัวเรา ด้วยการรู้เท่าทันและป้องกันไว้ก่อนครับ โดยทางรายการนะครับ มีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ นายแพทย์เกรียงศักดิ์วัฒนาศิรกุล แพทย์ประจำเกรียงศักดิ์การแพทย์เป็นที่ปรึกษาประจำรายการครับ คุณผู้ฟังครับ คนทั่วไปนะครับ มักใช้คำว่าหูอื้อ อธิบายอาการได้ยินเสียงลดลง หรือรู้สึกเหมือนมีอะไรอุดหู นอกจากนี้นะครับ ในบางกรณี หูอื้อนะครับ ยังหมายถึงการได้ยินเสียงต่างๆในหูนะครับ เช่น เสียงตุบๆตามชีพจร เสียงก้อง หรือเสียงหวีดแหลมดังขึ้นในหูครับ วันนี้นะครับจะมาพูดถึงเฉพาะกรณีหูอื้อจากการอุดตันภายในหูเท่านั้น ซึ่งมักจะไม่มีอาการปวดหู แต่จะก่อให้เกิดความรำคาญ และรบกวนการใช้ชีวิตประจำวันครับ คุณผู้ฟังครับ หัวข้อที่จะนำมาพูดคุยในวันนี้นะครับ ก็เป็นหัวข้อเกี่ยวกับ เก้า วิธีแก้หูอื้อให้ได้ผลกันครับ แต่ก่อนที่เราจะไปพูดคุยกันในรายละเอียดนะครับ ให้เราไปฟังเพลงกันก่อนครับ
เพียงกระซิบบอก บอกฉันสักคำ เธอไม่รักไม่อยากจดจำ จำจดความสัมพันธ์ครั้งก่อนเคยหวานชื่นต่างคนเว้าวอน รอยความรักเกินกว่าจะถอน เลือนจากจิตใจ รักละมุนละไมติดตรึงไว้ในความทรงจำทุกทุกการกระทำจดจำไว้ พิษรักรอยระบมคืนและคมระทมสวงในจด จำไว้ จนชีพวาย หากความรักชื่น ยังยืนแสนนาน ใจดวงนี้คงไม่แหลกราน ช้ำชอบกว่าใคร เพียงกระซิบบอก บอกฉันสักคำ เธอไม่รักไม่อยากจดจำ จำจดความสัมพันธ์ครั้งก่อนเคยหวานชื่นต่างคนเว้าวอน รอยความรักเกินกว่าจะถอน เลือนจากจิตใจ รักละมุนละไมติดตรึงไว้ในความทรงจำทุกทุกการกระทำจดจำไว้ พิษรักรอยระบมคืนและคมระทมสวงในจดจำไว้ จนชีพวาย หากความรักชื่น ยังยืนแสนนาน ใจดวงนี้คงไม่แหลกราน ช้ำชอบกว่าใคร ช้ำชอบกว่าใคร ช้ำชอบกว่าใคร
คุณผู้ฟังครับวิธีแก้หูอื้อด้วยตัวเองนะครับมีหลายวิธีซึ่งอาจแตกต่างกันไปตามสาเหตุที่ทำให้หูอื้อครับโดยอาการหูอื้อนะครับมักเกิดขึ้นจากการมีขี้หูอุดตันด้านในช่องหูนะครับน้ำเข้าหูการเปลี่ยนแปลงของแรงดันอากาศอย่างฉับพลันเช่นขณะที่เครื่องบินขึ้นลงนะครับหรือเกิดจากการติดเชื้อในร่างกายโดยทั่วไปนะครับอาการหูอื้อมักหายได้เองภายในเวลาไม่นาน การทำตามวิธีแก้หูอื้อด้วยตัวเองนะครับจะช่วยให้อาการหายได้เร็วขึ้นคุณผู้ฟังครับให้เรามาเรียนรู้ข้อมูลเพิ่มเติมกันนะครับในช่วงรู้ไว้ใช่ว่าครับ
รู้ไว้ใช่ว่า
คุณผู้ฟังครับ วิธีแก้หูอื้อนะครับ ที่เกิดจากการอุดตันภายในหูเช่น น้ำเข้าหู การขึ้นลงจากที่สูงอย่างฉับพลัน และโรคทางเดินหายใจต่างๆนะครับ ซึ่งพบบ่อยในชีวิตประจำวันมีดังนี้นะครับ วิธีแรกเลยนะครับก็คือ อ้าปากหาวกว้างๆครับ การอ้าปากหาวกว้างๆ จะทำให้เกิดการกลืนอากาศเข้าไป ซึ่งการกลืนและการเคลื่อนไหวของช่องปากนะครับ จะช่วยให้ท่อยูสเตนเชียเปิดออก ซึ่งเป็นท่อที่เชื่อมต่อระหว่างหูชั้นกลางกับโพรงหลังจมูก ทำหน้าที่ปรับแรงดันในหูภายใน และภายนอกหูให้เท่ากันครับ และทำให้อาการหูอื้อหายได้ โดยสามารถทำวิธีนี้ซ้ำได้หลายครั้งจนกว่าจะหายจากอาการหูอื้อครับ วิธีต่อมาเลยนะครับก็คือ บีบจมูกและหายใจออกครับ วิธีแก้หูอื้อนะครับทำได้โดยการหายใจเข้าลึกๆ และใช้มือบีบจมูกทั้งสองข้างไว้โดยไม่อ้าปาก และพ่นลมหายใจออกทางจมูกจนได้ยินเสียงเปาะ วิธีนี้นะครับจะช่วยให้ท่อยูสเตเชียเปิดออกได้เล็กน้อย ซึ่งช่วยระบายความดันในหู จึงเหมาะสำหรับคนที่หูอื้อจากแรงดันอากาศนะครับ เช่น ขณะโดยสารโดยเครื่องบินนะครับ ที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงระดับความสูงอย่างกระทันหัน จนแรงดันในหูและแรงดันอากาศภายนอกไม่เท่ากัน ทำให้เกิดอาการหูอื้อครับ ทั้งนี้นะครับไม่ควรหายใจออกขณะบีบจมูกแรงจนเกินไปครับ และระมัดระวังการจามขณะที่ปิดจมูกอยู่ เพราะอาจทำให้แก้วหูฉีกขาดได้ และไม่ควรใช้วิธีนี้นะครับ หากหูอื้อจากน้ำเข้าหู เพราะนอกจากจะไม่ช่วยให้น้ำไหลออกมาจากหูแล้วนะครับ ก็ยังทำให้เกิดอาการปวดหูมากกว่าเดิมครับ การเคี้ยวหมากฝรั่งนะครับ เป็นวิธีแก้หูอื้อที่เหมาะกับคนที่เดินทางบ่อยนะครับ และมีอาการหูอื้อจากแรงดันอากาศ วิธีแก้ง่ายๆนะครับ ก็คือพกหมากฝรั่งหรือลูกอมติดกระเป๋าไว้เคี้ยวในระหว่างที่เครื่องบินกำลังบินขึ้นหรือลง เพราะการอมลูกอมนะครับ หรือเคี้ยวหมากฝรั่ง จะช่วยกระตุ้นการผลิตน้ำลายและกลืนบ่อยขึ้น และการขยับขากรรไกรนะครับ ขณะเคี้ยวจะช่วยป้องกันแรงดันในหู และแรงดันภายนอกให้เท่ากันครับ อย่างไรก็ดีนะครับ ไม่ควรให้ทารกและเด็กอายุต่ำกว่า หก ปี เคี้ยวหมากฝรั่งหรือลูกอม เนื่องจากเด็กนะครับ อาจเกิดอาการสำลักและอุดกั้นทางเดินหายใจได้ครับ การดื่มเครื่องดื่มนะครับ เช่นน้ำเปล่า นม น้ำผลไม้ เป็นวิธีแก้หูอื้อที่ได้ผลคล้ายกับการเคี้ยวหมากฝรั่ง เพราะขณะที่กลืนน้ำนะครับ จะทำให้ท่อยูสเตเชียเปิดออก ซึ่งช่วยปรับแรงดันในหูและแรงดันภายนอกให้เท่ากันครับ วิธีแก้หูอื้อนี้นะครับ สามารถใช้ได้ทั้งในเด็กและผู้ใหญ่ นอกจากนี้นะครับ การดื่มน้ำเช่น น้ำอุ่น ซุป หรือกินโจ๊กอุ่นๆนะครับ จะช่วยบรรเทาอาการคัดจมูก และหูอื้อจากการติดเชื้อในระบบทางเดินหายใจนะครับ เช่น ไข้หวัด ไข้หวัดใหญ่ และไซนัสอักเสบได้ด้วยครับ วิธีต่อมาเลยนะครับก็คือ เอียงศีรษะให้น้ำไหลออกจากหูครับ หากหูอื้อจากน้ำเข้าหูนะครับ เช่น ขณะอาบน้ำและว่ายน้ำนะครับ วิธีแก้หูอื้อที่ทำได้ง่ายๆก็คือ การใช้ผ้าขนหนูเช็ดเบาๆในบริเวณภายนอกของหู แต่ไม่ควรสอดผ้ากระดาษทิชชู่ นิ้ว สำลีก้าน หรืออุปกรณ์อื่นๆเข้าไปในหูนะครับ เพราะจะทำให้หูอื้อมากขึ้น และได้รับบาดเจ็บในช่องหูครับ คุณผู้ฟังครับ ได้ฟังถึงวิธีแก้อาการหูอื้อไปแล้ว ห้า วิธีด้วยกัน คุณผู้ฟังครับ วิธีแก้อาการหูอื้อด้วยตัวเองยังมีอยู่อีกหลายวิธีนะครับ ให้เรามาฟังกันในช่วงถัดไปนะครับ ช่วงนี้ไปฟังบทเพลงที่เตรียมมาฝากคุณผู้ฟังกันก่อนนะครับ กับช่วงบทเพลงจากใจครับ
บทเพลงจากใจ
เมื่อเราสบตา เหมือนว่าจะรู้ ทั้งที่มองอยู่ แต่ก็ดูเหมือนยังไกล ช่วยกระเถิบมา เข้ามาฝากใจ ซบลงตรงไหล แอบอุ่นในของกายกัน ลมหายใจอุ่นๆ ไอละมุนจากเธอ ใจฉันคงละเมอไปแสนไกล คำรักเพียงแผ่วๆ ฟังแล้วยอมหมดใจ ลืมฟ้าดินใดๆไปทั้งวัน เอ่ยคำรักกัน เมื่อเรานั้นได้อยู่เคียง มีแต่เสียงกระซิบกระซิบมาจากหัวใจ ฝังรอยอุ่นไอ ให้เราจดจำ แสนจะชุ่มช่ำ เอ่ยแต่คำที่จริงใจ ขอจงพูดจา สัญญาออกไป ซบลงตรงไหล่ ติดตรึงใจไม่ลืมเลือน ลมหายใจอุ่นๆ ไอละมุนจากเธอ ใจฉันคงละเมอไปแสนไกล คำรักเพียงแผ่วๆ ฟังแล้วยอ มหมดใจลืมฟ้าดินใดๆไปทั้งวัน เอ่ยคำรักกันเมื่อเรานั้นได้อยู่เคียงมีแต่เสียงกระซิบกระซิบมาจากหัวใจ ลมหายใจอุ่นๆไอละมุนจากเธอใจฉันคงละเมอไปแสนไกล คำรักเพียงแผ่วๆฟังแล้วยอมหมดใจลืมฟ้าดินใดๆไปทั้งวัน เอ่ยคำรักกันเมื่อเรานั้นได้อยู่เคียงมีแต่เสียงกระซิบกระซิบมาจากหัวใจ ช่วยกระเถิบมา เข้ามาฝากใจ ซบลงตรงไหล่ แอบอุ่นไอของกายกัน ฟังรอยอุ่นไอ ให้เราจดจำแสนจะชุ่มช่ำเอ่ยแต่คำที่จริงใจ
คุณผู้ฟังครับให้เรามาฟังกันต่อนะครับว่ามีวิธีอะไรที่แก้อาการหูอื้อด้วยตัวเองได้อีกบ้างกันครับวิธีต่อมานะครับก็คือประคบอุ่นหรือใช้ไอร้อนครับการใช้ผ้าชุบน้ำอุ่นนะครับแผ่นประคบร้อนสำเร็จรูปประคบบริเวณหูและจมูกหรือเปิดน้ำร้อนจากฝักบัวและนั่งอยู่ในห้องน้ำนะครับจะช่วยให้ท่อยูสเตเชียเปิดออกและช่วยกำจัดขี้หูของเหลวส่วนเกินในช่องหูรวมทั้งช่วยลดน้ำมูกที่ค้างอยู่ในโพรงจมูกและลดอาการปวดสำหรับคนที่มีอาการคัดจมูกจากไซนัสอักเสบได้อีกด้วยครับการสูดไอร้อนนะครับเป็นวิธีแก้หูอื้อที่เหมาะกับคนที่มีอาการคัดจมูกและหูอื้อนะครับจากไข้หวัดไซนัสอักเสบและจมูกอักเสบจากภูมิแพ้ด้วยการต้มน้ำให้เดือดนะครับเทลงในชามหรืออ่างโดยอาจผสมน้ำมันหอมระเหยเช่นน้ำมันยูคาลิปตัสน้ำมันเปปเปอร์มินต์ที่ช่วยลดอาการคัดจมูกลงไปในน้ำจากนั้นนะครับยื่นหน้าไปอังอยู่ในภาชนะและสูดหายใจเข้าออกตามปกติครับทั้งนี้นะครับควรระมัดระวังการถูกน้ำร้อนลวกโดยเฉพาะเด็กเล็กนะครับจึงไม่ควรให้เด็กเล็กใช้วิธีแก้หูอื้อนี้เพราะอาจเป็นอันตรายได้ครับ วิธีต่อมาเลยนะครับก็คือการใช้ยาบรรเทาอาการคัดจมูกนะครับ คนที่หูอื้อจากไข้หวัดหรือไข้หวัดใหญ่ ไซนัสอักเสบนะครับ และจมูกอักเสบภูมิแพ้ อาจใช้ยาที่ช่วยบรรเทาอาการคัดจมูก ซึ่งจะช่วยแก้อาการหูอื้อได้ด้วย โดยยาที่ใช้หลายชนิดนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับโรคที่เป็น เช่น ยาบรรเทาอาการคัดจมูกชนิดรับประทาน ยาแก้แพ้สำหรับผู้ที่มีอาการภูมิแพ้ และสเปรย์พ่นจมูกเป็นต้นครับ โดยปรึกษาเภสัชกรก่อน เกี่ยวกับวิธีการใช้ยาอย่างเหมาะสมครับ วิธีสุดท้ายนะครับก็คือ หยอดหูนะครับ เพื่อกำจัดขี้หู วิธีแก้หูอื้ออีกวิธีหนึ่งนะครับ ก็คือการหยด baby oil mineral oil กลีเซอรีนเข้าไปในหูเล็กน้อยครับ หรือใช้ยาหยอดหูที่หาซื้อได้เอง ซึ่งมีส่วนประกอบของไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์และคาร์บอนไนเปอร์ออกไซด์จะช่วยให้ขี้หูที่อุดตันในช่องหูอ่อนนุ่ม และสามารถกำจัดออกจากรูหูได้ง่ายขึ้น คุณผู้ฟังครับ แม้วิธีแก้หูอื้อนะครับ จะทำได้ง่ายด้วยตัวเอง แต่ก็มีข้อจำกัดนะครับสำหรับคนบางกลุ่ม ที่ไม่ควรพยายามกำจัดขี้หูออกด้วยตัวเองนะครับ และควรไปพบแพทย์ เพื่อตรวจและรักษาอาการหูอื้อ เช่น มีอาการหูอื้อจากหูชั้นนอกอักเสบ โรคเกี่ยวกับหูชั้นกลาง และหูชั้นใน มีอาการหูอื้อจากการมีสิ่งแปลกปลอมเข้าไปค้างอยู่ในหู มีประวัติแก้วหูทะลุหรือฉีกขาด เคยผ่าตัดหรือฉายรังสีบริเวณหูมาก่อน มีปัญหาเกี่ยวกับการทรงตัวนะครับ เช่น ไม่สามารถนั่งตัวตรงหรือนั่งนิ่งๆได้ครับ คุณผู้ฟังครับ หากทำตามวิธีแก้หูอื้อข้างต้นแล้วอาการไม่ดีขึ้นนะครับ หรืออาการแย่ลง หูอื้อติดต่อกันนานหลายวันแล้วไม่หายไปนะครับ ร่วมกับอาการอื่นเช่น ปวดหูรุนแรง หูบวมแดง ได้ยินเสียงลดลงมากหรือไม่ได้ยินเสียงเลย ได้ยินเสียงแปลกปลอมดังในหู มีไข้ มีหนองหรือเลือดไหลออกจากหูนะครับ เวียนศีรษะ บ้านหมุน หรือเสียการทรงตัว ควรรีบไปพบแพทย์นะครับ เพื่อรับการตรวจหาสาเหตุ และรับการรักษาต่อไปครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์พบแพทย์ ดอท คอม ครับ
คนเรารักกัน ผูกพันในหัวใจผูกความห่วงใยรักไว้ให้กัน จะให้ทำตามสัญญาว่าไม่มีวันร้างรา ตราฟ้าดินสลาย เมื่อมองดู รักเราไม่เคยบังคับใจหากปล่อยความรักไว้ตามที่เป็น ไม่เคยมีคำสัญญาและไม่เคยมีน้ำตา แต่รักกลับดี เพราะเรา เข้าใจ เพราะเรา เชื่อใจ ห่างกันจนแสนไกลแต่เรายังมั่นใจว่าเรา จะไม่เหงาไม่เคยเศร้าใจ ไม่เคยคิดรักใครเพราะเรา เข้าใจ เพราะเรา เชื่อใจ จับมือกันก้าวไป สู่ทางอันแสนไกลด้วยกัน พอจะรักกันผูกพันในหัวใจอย่ามัวห่วงใยรักไว้ให้กัน อย่าไปนำทางหัวใจปล่อยให้ทางนำรักไป สดใส ชื่นชม เมื่อมองดูรักเราไม่เคยบังคับใจหากปล่อยความรักไว้ตามที่เป็น ไม่เคยมีคำสัญญาและไม่เคยมีน้ำตาแต่รักกลับดี เพราะเรา เข้าใจ เพราะเราเชื่อใจ ห่างกันจนแสนไกลแต่เรายังมั่นใจว่าเรา จะไม่เหงาไม่เคยเศร้าใจ ไม่เคยคิดรักใครเพราะเรา เข้าใจ เพราะเรา เชื่อใจ จับมือกันก้าวไป สู่ทางอันแสนไกลด้วยกัน เพราะเรา เข้าใจ เพราะเรา เชื่อใจ ห่างกันจนแสนไกลแต่เรายังมั่นใจ ว่าเรา เข้าใจ ว่าเรา เชื่อใจ ห่างกันจนแสนไกลแต่เรายังมั่นใจเพราะเรา
คุณผู้ฟังครับช่วงเวลาของรายการใกล้จะหมดลงแล้วล่ะครับทางรายการของเรามีหนังสือเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพหนังสือเล่มเล็กๆที่จะทำให้คุณผู้ฟังรู้ถึงความหมายของคำว่ารักและคุณค่าของการใช้ชีวิตอย่างมีสติปัญญา รวมถึงบทเรียนทางไปรษณีย์และอื่นๆอีกมากมายนะครับที่จะทำให้คุณผู้ฟังรู้สึกอัศจรรย์ใจกับข้อคิดคำสอนและแนวทางในการดำเนินชีวิตที่ไม่เคยพบมาก่อน ซึ่งอาจทำให้คุณผู้ฟังพบคำตอบที่แท้จริงในหลายๆด้านของชีวิตครับและสำหรับผู้ที่เรียนจบบทเรียนแล้วนะครับเรามีประกาศนียบัตรมอบให้ด้วยทั้งหมดนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับเพียงแค่ติดต่อเข้ามาหาเรานะครับเขียนและส่งมาที่สื่อมวลชนเสียงสันติตู้ปนหนึ่งสามหนึ่งปนจเชียงใหม่รหัสไปรษณีย์ห้าศูนย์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 หรือที่ทางอีเมลนะครับ วี โอ พี แอท voice of peace ดอท โอ อาร์ จี หรือโทรศัพท์เข้ามาก็ได้นะครับที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สอง หก ห้า สี่ และช่องทางใหม่ของเรานะครับก็คือทาง ไลน์ Official ที่ แอท voice of peace อย่าลืมแอดกันมาเยอะๆนะครับคุณผู้ฟัง วันนี้ขอหนุนใจคุณผู้ฟังทุกท่านด้วยข้อความจากพระคริสตธรรมคัมภีร์ที่ว่าแกะของเราย่อมฟังเสียงของเราและเรารู้จักแกะเหล่านั้นและแกะนั้นตามเราเราให้ชีวิตนิรันดร์แก่แกะนั้นแกะนั้นจะไม่พินาศเลยและจะไม่มีผู้ใดแย่งชิงแกะเหล่านั้นไปจากมือของเราได้ สำหรับวันนี้ผมประวิชยาแดงเดือนพร้อมด้วยทีมงานสื่อมวลชนเสียงสันติต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนแล้วล่ะครับขอพระเจ้าทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่านสวัสดีครับ
ได้ยินเสียงของพระเจ้า เรียกข้า ให้มาเข้าเฝ้า พระองค์ชำระความบาปหมดเวรด้วยโลหิตจากกางเขน ขอพระองค์เมตตา ข้ามาเฝ้าเดี๋ยวนี้ ขอพระโลหิตจากกางเขนล้างบา ให้สิ้นกรรมเวร แต่ข้าเหน็ดเหนื่อยเพราะบาป พระองค์ประทานเรี่ยวแรง มาดแม้นชั่วช้าเลวทรามปานใดโปรดให้ สะอาดผ่องใส ขอพระองค์เมตตา ข้ามาเฝ้าเดี๋ยวนี้ ขอพระโลหิตจากกางเขนล้างบาปให้สิ้นกรรมเวร พระองค์สัญญาแน่นอน แก่ผู้ จงรักภักดี มารร้ายไม่อาจจะมาย่ำยีเพราะว่า พระองค์คุ้มครอง ขอ พระองค์เมตตา ข้า มาเฝ้าเดี๋ยวนี้ ขอพระโลหิตจากกางเขนล้างบาปให้สิ้นกรรมเวร